สวัสดีคุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้องผู้พัฒนาควายไทยทุกท่านครับวันนี้ก็ ถือโอกาสครับ มาอัปเดตปีพุทธศักราช 2568 ครับผม เปิดพุทธศักราชครับสำหรับคลิปนี้ มาอัปเดตครับพิมพามหาเศรษฐีฟาร์มครับสุดยอดฟาร์มควายงามอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยซึ่งมีสุดยอดพันธุกรรมหลายต่อหลายตัวครับ เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตครับว่า เด็กๆในฟาร์มเป็นยังไงบ้างครับผม แมนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ขออนุญาตแนะนำตัวกับพี่น้องเราสักนิดหนึ่งครับผม
ครับ ผมเฮียแมนนะฮะฟาร์มพิมพามหาเศรษฐีฟาร์มครับผม
สำหรับพี่น้องเราที่อยากมาเยี่ยมชมอยากมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็อยากมาผสมนี่ติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ
ครับ ก็ ที่ตั้งก็อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ก็เบอร์ติดต่อก็ 095-664-8536
ครับผม
ครับ
อันนี้ขึ้นตำบล
อันนี้ตำบลแวงน่าง
แวงนาคนะครับผม
ครับผม
นี่ครับสามารถติดต่อโทรเข้ามาสอบถามได้เลยครับสำหรับท่านใดที่อยากปรึกษาเรื่องควายอยากผสมพ่อพันธุ์ดีๆแล้วก็ที่นี่ยังมีเปิดแบ่งพันธุกรรมดีๆด้วยซึ่งเราจะได้ชมกันในวันนี้ครับผม มาครับเฮแมนครับ นี่เรียกว่าเป็นขวัญใจเกษตรกรเลยครับเรียกว่า เป็นที่ ถูกใจเกษตรกรเป็นอย่างมากครับณปัจจุบันครับ สำหรับพ่อพันธุ์ตัวแรกตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับ
ตัวนี้คือเจ้าอลังการครับ เป็น ลูกแก้วฟ้า แม่เต่างอยของเสี่ยเอี่ยวลูกทุ่งฟาร์ม
ก็เรียกว่าสุดยอดพันธุกรรมทั้งสายพ่อแล้วก็สายแม่
ครับ
แม่เต่างอยก็ถือว่าจ่ายลูกเงินล้านหลายต่อหลายตัวครับ แล้วแก้วฟ้าพญาควายเผือกนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ พันธุกรรม โอ้สร้างมูลค่าในวงการควายนี่ หลายสิบล้านแล้วครับ ปัจจุบันเจ้าอลังการอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้2 ปี 11 เดือน 25 วันครับ
โอ้ ยังไม่ถึง3 ปีด้วย
ยังไม่ถึง3 ปีครับ
กระดูกโครงสร้างใหญ่มาก
ครับ ตัวนี้จุดเด่นของเขาคือกระดูกใหญ่แล้วก็ เล็บแก้วเขาแก้ว
ครับผม
ครับ
ท้ายดีมากเนาะเฮียแมน
ครับเนื้อหนังดีครับ
เรียกว่าเป็นพ่อพันธุ์สายเผือกที่ว่า มีความครบเครื่อง ในเรื่องของพันธุกรรมแล้วก็ในเรื่องของโครงสร้างเนื้อหนังครับ ก็น่าจะตอบโจทย์ให้พี่น้องเกษตรกรครับในการพัฒนาควายเผือกในยุคปัจจุบันครับณปัจจุบันนี้เจ้าอลังการนี่เปิดผสมจริงไหมครับ
ตัวนี้ก็เปิดผสมจริงอยู่ที่ 5,000 บาทก็รับประกันจนติดครับ
5,000 บาทรับประกันจนติด
ครับ ครับ นี่ก็ตอนนี้ก็มีน้ำเชื้อแช่แข็ง ชุดละ 5,000
ครับผม
15 หลอดครับ
อ๋อ 5,000 บาทได้15 หลอดไปเลย
ครับผม
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับอลังการสมชื่อครับ แล้วก็คุณผู้ชมเขต มหาสารคามครับแล้วก็เขตจังหวัดใกล้เคียงก็จะได้ถึงเข้าถึงพันธุกรรมดีๆครับ ซึ่ง เรียกว่า ตอบโจทย์มากๆแล้วครับสำหรับตัวนี้ณปัจจุบันนี่มีผลงานของเขาออกมาหรือยังครับ
ตัวนี้ผลงานออกมา3ตัวครับ
3 ตัว
ครับ จะได้เรื่องโครงสร้างกระดูก ครับ
อ๋อ เพราะด้วยความที่ แก้วฟ้าก็จะเป็นสายควายยักษ์ควายใหญ่อีกตัวหนึ่งของประเทศไทยซึ่งมีกระดูกโครงสร้างที่ ใหญ่โตมากครับ ก็ได้ชื่อเป็นพญาควายเผือกแหละครับ ก็ถ่ายทอดพันธุกรรมมาจนถึงชั้นหลานเลย
ครับผม
ครับผม ก็ส่วนใหญ่ที่ออกมานี่ทั้ง3ตัวเป็นคอกของเกษตรกรเหรอครับ
ตัวนี้เป็นของที่ฟาร์มเรา2ตัวแล้วก็เป็นของเกษตรกรตัวหนึ่งครับ
อ๋อ มี
เป็นของเกษตรกรตัวที่ผมแจกงานที่สุพรรณเทพสุดา
ครับผม
ครับตัวนั้นออกมาเป็นเผือก ที่งานสุพรรณเทพสุดาครับผมแจกทั้งแม่ดำก็ตอนนั้นท้องติดอลังการไป5 เดือนครับ
ครับผม
ผมเอาไปแจกในงานประกวดควาย
โอ้
ครับ
สุดยอด <laughs> แจกควายครับคุณผู้ชมครับ
ครับ ก็ดีใจกับเกษตรกรที่ได้ลูกเผือกสมใจ
ครับผม อ๋อได้เผือกสมใจเลย
ครับได้เผือกสมใจเลย
แล้วได้พันธุกรรมดีๆด้วย
ได้ครับ
อันนี้ก็พัฒนาต่อยอดได้แบบยาวๆเลยครับเฮียครับ
ครับ
เมื่อช่วง สัปดาห์2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเห็นเฮียแมนเอาไปให้พี่น้องเกษตรกรได้ชม
อ๋อครับเราก็มีแนวทางคืออยากให้เกษตรกรได้เห็นตัวจริง
คือพี่น้องของเราที่เลี้ยงควายก็ส่วนใหญ่ก็
ใช่ครับ
จะอยู่ในตลาดนัดอะเนาะ
ใช่ส่วนมากก็อยู่ตลาดนัด
โหเอาไปให้ชมถึงตลาดนัดเลยครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับ
นี่สุดยอดจริงๆครับพิมพามหาเศรษฐีฟาร์ม ซึ่งณตอนนี้นี่มีผสมไปเยอะหรือยังครับ
ตัวนี้ก็ผสมไปน่าจะอยู่ประมาณ 70-80 ตัวแล้วครับ
ผสมเยอะมาก
ครับผสมเยอะอยู่ครับ
ปีนี้ก็น่าจะมีลูกเกิดเยอะนะฮะ
ก็ไปปลายปีครับ
ปลายปีใช่ไหมครับ
ครับปลายปีน่าจะลูกพันธุกรรมเขาน่าจะออกหลายตัวอยู่ครับ
อ๋อ เดี๋ยวรอดูปลายปีครับผลงานนี่แหละครับจะพิสูจน์พ่อพันธุ์ได้เป็นอย่างดี มาดูซิว่าการจ่ายลูก หลายๆตัวครับที่ผสมให้เกษตรกรไปผลงานจะ เป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวต้องรอติดตามครับทาง Facebook ของเฮียแมนนะครับ
เข้าไปข้างหน้าเพื่อล่าฝัน
ก้าวไปข้างหน้าเพื่อล่าฝันนะครับสำหรับ Facebook นี้ก็จะอัปเดตควายงามครับของเฮียแมนพิมพามหาเศรษฐีฟาร์มครับผม วันนี้นี่เราจะให้พี่น้องเราชมกี่ตัวดีครับเฮียแมนครับ
ก็อยู่ประมาณ 7-8 ตัวครับผม
สัก 7-8 ตัวครับอัปเดตให้พี่น้องเราหายคิดถึงนะครับ
ครับ
ก็อย่างน้อยๆก็สัก ปีละครั้งครับ <laughs> สำหรับ BOY TC ส่องโลกกับพิมพามหาเศรษฐีฟาร์มครับผม เดี๋ยวชมตัวต่อไปกันครับผม มาครับเฮียแมนครับสำหรับสุดยอดพ่อพันธุ์ตัวต่อมา ตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับ
ตัวนี้ชื่อเจ้าช้างเทวดาเป็นลูกของช้างอุดรผู้กองเป็ก
ครับผม
ก็แม่เต่างอยของเสี่ยเอี่ยว
อ๋อ
ครับ
สุดยอดพันธุกรรมอีกแล้วครับ หน้าตาเหมือนพ่อมาก
ตัวนี้เหมือนพ่อมากได้ความสูงความยาว โดดเด่นในเรื่องให้พันธุกรรมก็ให้ลูกออกมาสูงยาว ก็น่าจะตอบ เกษตรกรที่มีแม่พันธุ์อ่างแล้วก็ความสูงประมาณสัก130 140เนี่ยครับ
ครับผม
น่าจะมาเสริมความสูง
ครับ โอ้รูปร่างหน้าตานี่คุณผู้ชมที่เคยเห็นเจ้าช้างอุดรครับ ไปดูเลยครับเนี่ยครับช้างอุดรตัวเผือก <laughs>
ก็เปลี่ยนสี
เปลี่ยนสี
จากพ่อดำ
ช้างอุดรเปลี่ยนสีครับ
ครับครับ
คือถอดแบบพ่อมาเป๊ะเลย
ก็สายพันธุกรรมถ้าใครชอบสายเผือก
เผือกสูงใหญ่ยาวร่างยักษ์
ตัวนี้มีเดือนกุมภาพันธ์ผมว่าจะให้โปรโมชั่นเกษตรกรปกติเราจะผสมอยู่ 5,000 บาท
ครับผม
ก็เดือนกุมภาพันธ์ทั้งเดือนเราก็จะให้ผสมอยู่แค่ 3,000 บาท ครับเป็นโปรโมชั่นให้เกษตรกร
อ๋อ ครับผม
ครับ ตัวนี้ก็มีน้ำเชื้อแล้วครับ
ครับผม
ก็15 หลอดชุดหนึ่ง ก็ 5,000 บาทเหมือนกันครับ
ครับผม15 หลอด 5,000 บาท
ครับ
ถ้าเป็นหลอดก็หลอดละ500
ครับผม
ณตอนนี้ช้างเทวดานี่อายุกี่ปีนะครับ
ตัวนี้3 ปี 11 เดือนครับ
3 ปี 11 เดือน
ครับ
เนี่ยครับควายยังแบบหนุ่มๆยังฟิตๆอยู่เลยครับแต่ว่า กระดูกโครงสร้าง อลังการจริงๆครับ ก็ถือว่า เป็นพ่อพันธุ์ควายเผือกอีกตัวหนึ่งที่สูงใหญ่ยาวหนาลึกมากๆอีกตัวหนึ่งแหละครับ เหมาะแก่การพัฒนาเป็นอย่างยิ่ง อายุยังไม่มากครับยังจะสูงได้กว่านี้อีกเยอะ อีกเยอะเลยแหละครับ เนี่ยท่ายืนสง่าจมูกนี่จะสันแบบสันเป็นคมเลย
ถ้าเป็นคนก็หล่อนะครับเนาะ
ครับถ้าเป็นคนก็
จมูกโด่ง
จมูกโด่ง สำหรับเจ้าช้างเทวดานี่มีผลงานในสนามประกวดยังไงบ้างครับ
ตัวนี้ไม่ค่อยได้เดินสนามถ้าเดินส่วนมากเขาก็จะได้อยู่อันดับ2ครับ
อ๋อ
เพราะว่าเขาจะเป็นควายที่สูงยาว
ครับผม
จะไม่โดดเด่นในเรื่องความงามเท่าไหร่
ครับ เนี่ยครับถ้าพี่น้องเกษตรกรมีแม่พันธุ์สายเผือกที่ว่าเตี้ยๆสั้นๆป้อมๆอ่างใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ เอามาใส่เจ้าช้างเทวดานี่รับรองครับ แบบพุ่งแน่นอนครับผม เพราะว่าพ่อพันธุ์ควายเผือกแบบตัวสูงๆใหญ่ๆยาวๆก็ณปัจจุบันก็ ยังพัฒนามาน้อยอยู่ครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับในการ พัฒนาควายไทยในยุคปัจจุบันเลยครับ คุณผู้ชมปกติจะเคยเห็นแต่ควายแคะนะครับที่สวัสดีได้ อัน นี้ควายยักษ์ก็สวัสดีได้ครับ นี่ครับเจ้าช้างเทวดาสุดยอดพ่อพันธุ์แห่งพิมพามหาเศรษฐีฟาร์มครับผม ตอนนี้นี่มีลูกของเขาออกมาเยอะหรือยังครับ
น่าจะประมาณ10 กว่าตัวได้ครับของเกษตรกรแล้วก็ของที่ฟาร์มครับ
รวมของเกษตรกรด้วยรวมของที่ฟาร์มด้วย
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วผลงานจะออกมาทรงไหนครับเฮียแมนครับ
ตัวนี้จะออกมาให้สูงยาวครับ
สูงยาว
ครับสูงยาว
อ๋อ
ก็ตามสไตล์ตัวเขาเลยครับ
ออกมาก็คือเหมือน
ครับแข้งขายาวมาเลยตัวยาว
อ๋อ
ขายาวมาเลยครับ บางตัวออกมาเรานึกว่าเป็นตัวผู้ด้วยซ้ำแต่จริงๆแล้วเป็นตัวเมียแต่ว่า
คือยาวมาก
มันยาวมาก
คือเป็นควายแบบว่าหัวเบาครับเวลาเขายกเชิดนี่โอ้โหจะ ดูแบบสูง สูงมากๆครับ เวลาเขายกเขาเชิดนี่ เหมือนพ่อเลยครับ ช้างอุดรเป็นยังไงก็เขาก็เป็นอย่างนั้นแหละคุณผู้ชม <laughs> อันนี้ มีโอกาสจะเอาให้เกษตรกรได้ดู ที่แบบ ตามงานหรือตามตลาดนัดบ้างไหมครับเนี่ย
ครับ อันนี้ตัวนี้ก็น่าจะได้ออกตลาดนัดบ้างแล้วก็ออกชุมชนที่มีหมู่บ้านใหญ่ๆครับผมจะออกไปให้เกษตรกรเห็นตัวจริงเลยครับ
ครับผม เผื่อมีเกษตรกรแบบควายเป็นสัตว์พอดีอย่างนี้
ครับใช่ครับ
อาจจะได้ผสมด้วยอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ก็ครบเครื่องอีกตัวแหละครับคุณผู้ชมครับ ถ้าอยากได้พันธุกรรมดีๆก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับ ก็เด็ดเลยแหละครับสำหรับตัวนี้ เบอร์โทรอะไรนะครับอีกสักครั้งหน่อยครับผม
0956648536
นี่ครับโทรมาได้ตลอดครับคุณผู้ชมครับถ้าอยาก ได้ สุดยอดพ่อพันธุ์พันธุกรรมดีๆครับ เอาไปเพื่อพัฒนา ควายในคอกในฟาร์มครับผม ซึ่งมีตัวเลือก2ตัวเลือกก็คือผสมจริงก็ได้หรือว่าจะใช้เป็นน้ำเชื้อก็ได้ครับผมโอเคครับเฮียแมนครับเดี๋ยวเราชมตัวต่อไปกันครับผม
ครับผม
มาครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้นี่ไฮไลท์ของวันนี้เลยครับ บอย ทีซีส่องโลกภูมิใจนำเสนอมากครับตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับเฮียแมนครับ
ตัวนี้ชื่อเจ้ามหาชาติครับ
เจ้ามหาชาติ
ครับ
เหล่ากอพันธุกรรมเป็นไปเป็นมา
ตัวนี้ก็เป็นลูกฟ้าประทานของกำนันบิน
ครับผม
ครับ ตัวนี้เป็น ควายพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งที่เราว่าจะมาให้พี่น้องเกษตรกรชอบที่ ชอบผิวสีดำชอบควายดำ
ครับผม
ครับก็เป็นควายดาวรุ่ง เป็น ควายหนุ่มน้อยเพิ่งอายุ19 เดือนครับ
19 เดือน
ครับ
โอ้ยักษ์ใหญ่เลยแหละคุณผู้ชม
ความสูงน่าจะมา150 กว่าแล้วครับ
ครับผม
ตัวนี้ได้เรื่องกระดูกครับใหญ่ยาว เขาเป็นเขาเทนใหม่ละ
ครับผม เขาออกใหญ่ๆเขาทรงเสียนะครับ
ครับ ครับ ก็รอเนื้อหนังเข้ามารออายุเขา
โอ้มาแบบมาหือมาแน่ครับตัวนี้รอติดตามได้เลยครับ แม่เขาเป็นสายไหนนะครับ
แม่เขาเป็นสาย อีสานเรานี่แหละครับแม่เขาสูงประมาณ150กว่าครับ
อ๋อแม่ก็เบอร์ใหญ่
ครับแม่ก็ใหญ่เนื้อหนังดี
ประกอบกับเจ้าฟ้าประทาน
ครับ ฟ้าประทาน
แชมป์ควายยักษ์ของเรา
ครับ
ก็เลยได้ทั้งใหญ่ทั้งยักษ์
ครับ
ทั้งยาว เนี่ยครับดูกระดูกแข้งขาครับคุณผู้ชม ควายเพิ่ง
19 เดือน
19 เดือน แต่กระดูกโครงสร้างนี่ เกินวัยครับ ไม่แล้วไม่ได้ใหญ่อย่างเดียวครับมัน ยังมีความแบบว่าสูงลอยด้วยเนาะไฮแมนเนาะ
สูงครับโดดเด่นเลยครับเรื่องสูงลอย
ครับผม
ตัวนี้170กว่ามาแน่ครับ
โอ้1,000,000%ครับ คือ170นี่ยืนพื้นเลยครับในอนาคต
ยืนแน่นอนครับ
แต่จะไปแตะ170เท่าไหร่นี่
175ลุ้นแล้วครับ
ครับผม
<laughs> ลุ้น175
เจ้าอะไรนะครับ
เจ้ามหาชาติ
มหาชาติ
ครับ
เนี่ยครับชื่อก็แบบโอ้ดู น่าเกรงขามครับ
<laughs>
ก็รูปร่างหน้าตาก็ใหญ่ยักษ์น่าเกรงขามด้วยครับสำหรับตัวนี้ คิดว่าที่นำเข้ามานี่จะ นำมาพัฒนาในจุดไหนครับ
ก็มา ในให้เกษตรกรบางคนก็ อาจจะชอบควายดำเนาะเราก็มาส่งเสริมก็เรื่องกระดูกครับ
ครับผม
เพราะควายเขาโครงสร้างพันธุกรรมเขากระดูกใหญ่
ครับผม
เขาก็ออกเทรนใหม่ครับ ก็เป็นทางเลือกให้เกษตรกรอีกทางหนึ่ง ครับ เราก็มีพ่อพันธุ์เผือกเป็นหลักอยู่แล้ว
ครับผม
นี่เราก็ อยากมีดำด้วยครับ ก็เลยนำตัวนี้เข้ามาครับ
ครับผมเอาไว้ควายสายเนาะให้แมนเนาะ
ใช่ครับ
ว่าที่นี่ก็เป็นอาณาจักรควายเผือกอีกหนึ่งแห่ง
ครับ
แล้วก็เจนต่อไปก็อาจจะได้ควายสายกับ พ่อพันธุ์ควายดำครับที่กระดูกโครงสร้างใหญ่ๆครับณตอนนี้ที่มองเห็นนี่โอ้โห
ครับ
แบบถ้ามองด้านหลังนี่ก็พุ่งแบบ ยาวๆเลยครับ
ครับ
กระดูกแข้งขา ครบเครื่องเลยเนาะไฮแมนเนาะ
ผมก็ว่าครบเครื่องแล้วตัวนี้ครับ
ครับผม
ก็ต้องฝากพี่น้องเกษตรกรรอติดตามครับ ช่วงเขาอายุ3 ปีกว่า
ครับ
น่าจะเห็นความอลังการของเขา
ครับผม เพราะว่าด้วยสายพ่อฟ้าประทานก็เป็นควายเหล่าอุทัยนะครับผม
ครับเป็นควายยักษ์ใหญ่เนาะ
ครับ
ครับ
อายุก็อาจจะตอนนี้ก็คือเขาก็กำลังสร้างแบบความสูงสร้างแบบโครงสร้างครับ
ครับ
เดี๋ยว3 ปีกว่าๆเนื้อหนังจะมาด้วยโครงสร้างจะมาด้วยอันนี้ก็อะไรก็ฉุดไม่อยู่แล้วครับคราวนี้
ตอนนี้19 เดือนนะครับ
19 เดือน 19 เดือนก็ รอดูอีกสักปีนึงนี้ก็โอ้โห
ครับอีกสักปีหนึ่ง
คือณตอนนี้ถ้ายืดหัวขึ้นนี่ ก็สูงกว่าพี่สยามเยอะครับ
<laughs>
คือณตอนนี้ก็ได้แหงนมองหน้ากันแล้วครับถ้ายกหัวขึ้นอ่ะ แล้วอีกสักปี2 ปีนี่ก็
เนาะสัก ถ้า2 ปีนี้ผมว่าน่าจะมาหือมาแล้วครับ
ครับ ก็น่าจะเดินตามรอยพ่อแล้วครับ
ครับ
ควายยักษ์อีกตัวหนึ่งของประเทศเลยตัวนี้
เดี๋ยวอีกสัก 4-5 เดือนได้เอาไปโชว์พี่น้องตามงานต่างๆตามงานประกวดบ้างอะไรบ้าง
อ๋อ ครับผม
ครับ ให้พี่น้องได้เห็น
คืออยากให้พี่น้องได้เห็นด้วยจริงๆครับสำหรับ
ครับ
พ่อพันธุ์หนุ่มตัวนี้ครับ ใหญ่มหึมาจริงๆ ตัวนี้นี่เฮียแมนไปแบ่งมาจากไหนล่ะครับ
ก็ไปแบ่งของเกษตรกรมาครับเราก็ได้เห็น รูปร่างโครงสร้างเราก็เลยเกิดความชอบก็เลยขอแบ่งพี่น้องมา
อ๋อ
เพิ่งนำเข้ามาได้10 กว่าวันนี่แหละครับ
ครับ คือเฮียแมนไปเห็นนี่หนีไม่ออกเลยตัวนี้
หนีไม่ออกเลยครับ
ต้องนำเข้า
ปกติเราชอบแต่ควายเผือก
ครับผม
แต่เราเห็นแล้วเราเห็นพันธุกรรมแล้วเราหนีไม่ออกครับ เห็นโครงสร้างเขาแล้ว
อ๋อ ครับผม
หนีไม่ออกเลยเกิด เลยขอแบ่ง
ครับ
ครับ
โอ้เป็นใครเห็นก็หนีไม่ออกแล้วครับตัวนี้
<laughs>
<laughs> ณปัจจุบันนี่เฮียแมนนี่เลี้ยงควายมากี่ปีแล้วนะครับ
ผมก็เลี้ยงควายมา3 ปี 1 เดือน ครับ
อ๋อ ก็เรียกว่าจะเข้าไปแบบ
ครับ
คือเข้าถึงควายทุกอนูแล้วล่ะครับ
ครับตัวนี้ก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างครับหลายๆฟาร์มที่เราไปสนามประกวดพบปะพี่น้อง
ครับผม
ก็ได้เรียนรู้ประสบการณ์ก็พอสมควรครับ
ครับผม
ได้เห็นแนวทางของแต่ละฟาร์มแต่ละคนเนี่ยมีความแตกต่างกัน
ครับผม
เราก็ได้เอามาพัฒนาของเราด้วยแล้วก็สิ่งไหนที่เรารู้ สามารถแบ่งให้เกษตรกรที่เขายังไม่รู้ด้วยครับ
ครับผมนี่ครับณวันนี้คือนำสุดยอดพ่อพันธุ์เข้ามา ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับพ่อพันธุ์หนุ่มตัวนี้อนาคตไกลแน่นอน 1,000,000% ครับ
จำชื่อนี้ไว้นะครับเจ้ามหาชาติ
เจ้ามหาชาติชื่อจำง่ายครับผม
ครับ
<laughs> ชื่อแบบฟังแล้วติดหูเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวชมตัวต่อไปกันครับผม
ครับ